สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมหลวงปู่ทวดนะครับนะ นี่เป็นปี06ออกวัดปราสาทนะครับนะวัดปราสาทโค้ง ดังนั้นวันนี้จะมาแนะนำ วิธีดูหลวงปู่ทวดปี06ว่าจะดูยังไงให้มันเก้มันแท้ ดังนั้นองค์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์ A นะครับนะเราดูพิมพ์ว่ามันเป็นพิมพ์ A พิมพ์ A เขาดูยังไงพิมพ์ A เขาดูอย่างนี้นะครับนะเขาดูตรงเนี้ย หนึ่งก็คือหัวตัวนี้จะแหลม หัวจะแหลมแล้วก็สองเขาดู ผ้าเนี่ยผ้าตัวเนี้ยมันจะตกมาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของแขนเนี่ยครับนะ เนี่ยผ้าจะตกมาอยู่ตรงนี้คือห่างจากหลักแร้นั่นเองนะ ชายผ้าตรงท้ายเนี่ยจะห่างจากหลักแร้ตรงนี้ ดังนั้นรวมๆก็คือผ้าคลุมแล้วผ้าลุดผ้าตกนะครับนะผ้าตก ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมสำหรับหลวงปู่ทวดทุกวัดทุกสำนักนะครับนะ เรามาดูผ้าตกยังไง ไหนวะดูผ้ามันตกนะ ผ้ามันลุดตกมา พระต้องเป็นพระที่มีเนื้อผสม เอกลักษณ์ของวัดปราสาทก็คือเนื้อผสมเนื้อสมเด็จ วัดบางขุนพรหมก็คือเนื้อขาวนะครับนะมีผสมเม็ดขาวๆดังนั้นเรามาดูเม็ดขาวๆยังไงดู เห็นไหมเม็ดโรยขาวๆเห็นไหม เม็ดโรยขาวๆเต็มระยิบระยับ ระยิบ คือเต็มไปเลยนะยังบอกไม่ถูกว่ามันอยู่มองไหนมั่งนะก็คือเต็มนะ ก็คือเยอะไปเลยนะมันไม่ได้บ่งบอกว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะแต่บ่งบอกว่ามันมีเยอะมากเลยไหม เต็มไปหมดอันนี้ นี่แหละก็คือพระแท้มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะ ส่วนไข่ท่านดูไข่นะไข่เนี่ยจะเคลือบองค์พระไปเลยนะ ตามผิวพระเนี่ยมันจะมีไข่ ละเลื่อละเลื่อแดงแดงละเลื่อละเลื่อนะ เป็นยางยาง นี่ก็เรียกว่าเป็นไข่ว่านนะครับนะเป็นไข่ว่าน เป็นไข่ นะ พระต้องคมนะครับนะ พระคมมากนะมันไม่ใช่เบลอๆนะครับนะพระคมมากเลยนะ หัวเรือตรงเนี้ยต้องเชิดออกมานะ บัวต้องคมชัด นะ เป็นไข เคลือบผิวไปเลยนะครับนะ ไขเนี่ยเคลือบผิวขององค์พระทั่วไปเลย ทั่วองค์พระไปเลยเป็นไขบางๆนะครับนะไขบางๆไขเหมือนกับ อะไร มันออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาล ยังไงบอกไม่ถูกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลละเลือละเลือนะครับนะ จะเคลือบองค์พระไปเรื่อยๆเคลือบไป พระองค์นี้ก็คือเดิมๆนะครับนะ พระเดิมๆก็เลยดูแล้วมัน สวยครับสวย ไม่ใช่พระสวยนะก็คือว่าธรรมชาติของพระสวยเพราะพระเดิมๆส่วนที่ด้านหลังนะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลายมือนะมือกดนะ อาจจะนูนอาจจะเสมออาจจะบุบลงไปอันนี้ก็ไม่เป็นไรอยู่ที่เนื้อที่เราปั้นมาเป็นก้อนแล้วก็มาใส่ในบอกแล้วก็กด เนื้อมันมากเนื้อมันน้อยเนื้อมันพอดีอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ข้างหลังจะต้อง มีแนวนิ้วโป้กดนะครับนะเพราะว่าบล็อกมันอยู่แค่นี้เองนะครับบล็อกมันอยู่แค่นี้แค่นี้แค่นี้ ครึ่งหนึ่งนะครับนะเรื่องของเรื่องเนี่ยแค่นี้แค่นี้ ก็คือครึ่งหนึ่งของพระนะแต่ส่วนข้างหลังเนี่ยข้างหลังเราจะเป็นเนื้อที่เรายิบมาเนื้อมัน มากเนื้อมันน้อยอะไรประมาณนี้ เนี่ยจะอยู่แค่นี้บอก ดังนั้นข้างหลังจะนูนหรือจะเสมอหรือจะ บุบลงไปอันนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรส่วนที่เม็ดแร่เนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะเม็ดแร่นะ ไม่ใช่วูบวาบนะเม็ดแร่ไม่ใช่วูบวาบเม็ดแร่แบบนิ่มๆอย่างนี้แหละ ไม่สะท้อนแสงเห็นไข่ไหมเห็นไข่ไหมครับส่วนที่เม็ดขาวเนี่ยก็ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วก็เม็ดขาวมันผสมอยู่กับเนื้อองค์พระนะครับนะ แต่นั้นวัดปราสาทเนี่ยเป็นพระที่น่าสะสมมากนะเพราะว่ามีสมเด็จบางขุนพรหมที่หัก เอามาบดผสมกับมวลสาร จึงทำให้พระวัดปราสาท วัดปราสาทเป็นพระที่น่าสะสมนะครับนะ ถ้าเป็นเนื้อขาวการมะลินี่โอ้โหราคาแพงนะครับนะมันไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับนะ ท่านดูเนื้อไว้นะครับนะดูเนื้อชัดเจนมากครับ ดูเนื้อชัดเจนมากสวยงามมากครับสวยงามมาก พระก็ อยู่ในสภาพเดิมนะครับนะ ดูไข่ท่านดูไข่ท่านเอ้ยสวยมากๆไข่นี่จะเคลือบเหมือน เอาแลกเกอร์มาเคลือบนะแต่มันไม่ใช่แลกเกอร์นะมันเป็นไข่นะ ไข่มันจะออกสีน้ำตาลน้ำตาล ละเลื่อละเลื่อนะครับนะไข่เหมือนน้ำมันตั้งอิ่วมันคายตัวออกมานะ ประมาณนี้แหละสีน้ำมันตั้งอิ่วนี่แหละ สวยงามมากครับสวยงามมากดู คมชัดมากครับนะ ตรงนี้ต้องแอ่งนะครับนะเนี่ย ขอบตัวนี้ขอบตัวนี้ กับพื้นเนี่ยพื้นจะอยู่ แอ่งลงไปนะครับนะมันจะแอ่งลงไปเลย แอ่งเหมือนลงไปในกระทะนะ เพราะมันไม่เสมอกันนะ เนี่ยเห็นไหมแอ่งลงไปเห็นไหม แอ่งลงไป เป็นแอ่งกระทะลงไปเลยครับ เนี่ยมันจะคุมลึกอย่างนี้นะ อันนี้เป็นวัดปราสาทนะครับนะเกเยอะมากครับเกเยอะมากนะจะบอกไว้ก่อนว่าเกเยอะมาก เห็นว่าอย่างนี้ว่าหาง่ายๆไม่ใช่นะครับนะ หายากมากหายากมากเนี่ย สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากอย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการแสวงหา พระเครื่องมา แบ่งปันความรู้กันนะครับนะ อยากให้ท่านดูเนื้อนะครับนะ พิเศษสุดก็คือดูเนื้อ จำเนื้อให้ได้นะครับนะเนื้อของวัดปราสาทจะต้องขาวเม็ดขาวๆเนี่ยเด็ดขาดต้องมีนะครับนะต้องมีและมีนี่ต้องเยอะด้วยไม่ใช่ว่ามีละน้อยนะมีเยอะด้วย อันนี้เอกลักษณ์ของวัดปราสาทต้องเป็นเนื้อขาวต้องมีเม็ดขาว เม็ดขาวนี่ต้องเยอะ ดูนะเต็มไปหมดอ่ะ ดังนั้นก็เป็นพระที่น่าสะสมนะครับนะเป็นพระที่น่าสะสมมาก เป็นพระที่สวยงาม ดังนั้นก็คือว่าพิมพ์ A ก็บอกแล้วเนาะพิมพ์ A ว่าดูตรงไหน แล้วก็ส่วนที่หลังมันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้เสมอไปนะครับนะ มันอาจจะเสมอมันอาจจะบบลงไปหรือมันอาจจะนูนหลังเตาอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ ส่วนแร่ก็ไม่ใช่ว่าแร่วูบวาบนะ แร่เนี่ยจะต้องแร่ดำอย่างนี้แหละแร่มันไม่ว้าวไง แร่มันไม่ว้าวนะครับนะอาจจะมีมากมีน้อยแร่มันไม่สำคัญนะครับนะ แต่มันต้องมี ส่วนที่รูไม้เสียบนี่ก็ยึดหลักเอาอะไรไปไม่ได้นะครับนะ อาจจะเสียบ ลงลึกลงตื้นอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับนะ ดูพระดูเนื้อให้มันแท้ก่อนนะครับนะถ้าแท้ก็คือแท้ไปเลย อันนี้ก็คือหลวงปู่ทวดวัดปราสาทปี06นะครับนะพิมพ์ A เป็นพระที่สวยเดิมๆที่มาแนะนำทุกท่าน ในวันนี้ ดังนั้นก็คือว่าในคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะมีอะไรสงสัยอย่างไร ก็ทักทายกันได้นะครับนะยินดีรับฟัง ทุกๆคำสงสัยทุกๆคำแนะนำนะครับนะดังนั้นต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร